สาธุ สาธุ พี่ว่าใช่ไหม
ใช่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 
ใช่เหรออุ้ยใช่โอ้อาจารย์ เอาใช่อาจารย์ไหมเนี่ย
อาจารย์ซื้อกับใช่ใช่ใช่ อ้าวติดตามอาจารย์ด้วยเหรอ
โอ้ติดตาม
โอ้รู้จักอาจารย์ด้วย
โอ้ใช่ด้วยใช่อาจารย์จริง
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะเอากาแฟสักแก้ว หน่อยเอาเปิดร้านใหม่เหรอเนี่ย
ๆใช่ใช่ครับอาจารย์
เปิดร้านใหม่ เอาเดี๋ยว อาจารย์เอาพลังบุญให้เอาไหม
เอาครับเอา
เดี๋ยวเอาไม้กายสิทธิ์ก่อน
อุ้ยอาจารย์มาวะ
พลังบุญอาจารย์
อาจารย์พลังบุญมา มารับบุญกันรับบุญกัน เปิดร้านใหม่ใช่ไหมเปิดกี่วันแล้วเนี่ย
เพิ่งเปิด
เพิ่งเปิด เอาอย่างนี้เดี๋ยวอาจารย์เอาพลังบุญให้ว่าตามอาจารย์นะ
โอเคครับโอเคอาจารย์
เอาพูดตามอาจารย์นะ อาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
ขอให้ลูกขายดี
ๆขอให้ลูกขายดี
ๆขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะ
ๆขอให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะ
ๆขอให้รถที่ผ่านไปผ่านมาจอดทุกคัน
ๆขอให้รถที่ผ่านไปผ่านมาจอดทุกคัน
สาธุ
สาธุ
เอามา ขายดีๆทุกอย่างเนาะ
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะ เสกให้
สาธุ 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 สาธุ
หมดแล้ว ขอให้โชคดี เอากาแฟอาจารย์